เติมพลังได้ยังล่ะ
อะไรครับ
เติมพลังได้ยัง
ผมไปซื้อมาแล้ว
เออเออเออเข้าใจ
ไม่ใช่ผม แต่ในเวลา
<laughs> ได้เวลาแล้วเนาะ
แบตมันติดเกียนรถ
เออ
จี๊ดจี๊ดจี๊ด
<laughs> เดินตรงเป๊ะ
ครับ
เข็มนาฬิกา
ว่างหันเบิดเลย
เออ
พอเติมเข้าไปขึ้นเลย
เออ
แบต
ก็เท่านี้ก็พักก่อนตัวเนาะ
อะไรครับ บ่เฮ็ดไปเรื่อยๆเห็นสิ
อ๋อ นึกว่าสิพักก่อน
บ่ครับ
ไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อย
ยังไงฝีฝีฝีมือช่างอะ เนียบไหมล่ะ เนี่ย เห็นไหม ไม่มีคดไม่มีตรงดิ้ง
ไม่สายตาผมว่าผมว่าแน่นอนอยู่ แต่เสา โอ้ยมันแม่นบ่ คัน สายตากูคือบ่เขผมว่าผมบอกว่า แล้วประวัติมันก็แม่นดี
อืม
เสาเด้อ ว่าบ่สิใครอยู่ผม
โอ้แม่นแม่นแม่นอีหลี
ครับ
เขากระดึงกระเดียงอยู่
เอ๊ะ เสาผู้นี้ใครอยู่
หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
ครับครับไม่
เนี่ยต้นนี้แหละ ฉันนั่งเบิ่งอยู่
อืม
เขาว่ามัน ได้ทำนั่นนะ
ครับ ผมเลยบอกว่านั่นผมสิแก้เองเด้อซั่นน่ะ
อืม แบบว่าเขาก่ออิฐแก้เอาว่าติ
ครับผม เพราะว่ามันเหลี่ยมเดียว
เดี๋ยวมันอยากอยากออกไปทั้งพุ่นนะ
บอกว่าคือว่าเขา บ่ได้ก่อหลายก้อนมันก็เลยแก้ได้
อืม
ครับ บัดถ้าเขาฉาบผมมีปัญหา
คืนมือเองมาดิ
ครับอืม
นี่แหละ ช่างช่างฝีมือติดดาวประจำหมู่บ้านนี้
อืม
<laughs> ประจำหมู่บ้านร่มเย็น
ครับ
ติดดาวด้วยนะ อยู่อยู่อยู่เนี่ยถ้าขยันนะเนาะ ไม่มีอดเงินใช้หรอก
ผมบ่แม่นพี่แต่ผมตัวตัวผู้ใดเล่นผมตัวอีหลีเด้
เออ
หนึ่งผมบ่เอาแพงแหม
เออ
เพิ่นเลยอยากนั่นผมโอ้ยคำนั้นเพิ่นบ่เอาดิ
แม่นแล้ว
อีหลีว่าพันหา
เออเออแม่นเข้าใจอยู่
ครับเสียผมบ่
เสีย เคยหาอยู่ดอก
อันนี้ผมก็คือว่า ตามช่วยกัน
เออเออ
นะครับ กับหนึ่งก็สบายใจผมนำแต่นี่ก็ผมสิขอเปลี่ยนแปลง นี่ผมก็บ่เคยนั่น
นั่นละ
เขาแพงเทีย
แม่นแม่น
เพิ่นเลยจ้างผมเพิ่นได้บอกผม คันว่าผมว่าบ่ผ่านแล้วผู้จ้างก็ว่าบ่ผ่านคือกัน
แม่น
อีหลีผมคิดไปจั่งซั้นเด้
แม่นแม่นผู้จ้างก็ละเอียดอยู่เด้ <laughs>
คันผมว่าบ่อั่นโอ๊ย มันผิดตากูบ่ผ่านหรอก
อืม
ผู้จ้างก็ว่าคือกันผู้จ้างก็มีตาคือกัน
เออเออ
ผมคิดไปจั่งซั้น ผมต้องแก้แค่ลูกน้องที่ผมบอกคือกันเบิดส่วนมากอย่างนั้นผมว่า
เอ้า ลมแห้งลมแห้ง ปิดประตูในครัวเองเลย เปลี่ยนเบิดแล้วหม้องเนี่ย ตัดมื้อเช้านี่ ยังมีอยู่เด้อผักก็ได้ ยังเหลืออีกสิบกว่าหน่วยอยู่ ว้าย
อ๋อ
เพี้ย บึงเปียงล่ะ อืม สามสี่มื้อตัดได้ แก่หมดแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็แก่แล้ว แต่ว่า จะไว้ เอาไว้นานๆ ต้องให้แก่เต็มที่ จะพูดจะกิน กินเดี๋ยวนี้กำลังเนี่ยพอดี นี่ติดลูกใหม่ ติดลูกมาใหม่ ขายดีดีเอาไปขายอะ นี่ไงที่หยอดไว้ หลุมเดียว แต่มีสองต้น ที่จริงมีสามนะถอนออก แย่งอาหาร แย่งอาหารกันหลายต้นนะ เอ้ย ตาอ่อนซ่อนบ่ บรรยากาศก็ดีดี ลมแรง ฝนจะตก โอ้ นานนาน ระดับฝีมือไม่ต้องขึงเอ็น
คันตัวใดมาผิดสายตาผมก็ขึงอยู่
ใช่
ต้องขึงเมืองพร้อม
เออ แล้วฮะ
มันพวกมันนี่มีปัญหาบัดยามเฮาฉาบ
เดี๋ยวเราจั่งเคาะเอาว่าติ
ครับผม
คันเรียบเสมอฉาบก็ง่ายเนาะ
แม่นครับ ผมสิเฮ็ดอันเพียฉาบพร้อมนะมันจะค่อยสำบาย
อืม
ผู้ลางคนนี่เป็นแบบที่ว่ากระปูกระปีบานยาม
อันนี้ต้นมะนาวที่เห็นใกล้ๆเนี่ย
ฉาบโอ้ยหนาว